ภาค Go Galaxy เนี่ยภาคนี้ผมจะพูดสั้นๆกันแล้วกันนะเพราะว่ามันก็เป็นภาคที่มีตัวละครใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายนะซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยจะอินกับตัวละครใหม่สักเท่าไหร่เพราะว่ามัน ไม่ได้เป็นตัวละครที่เราดูมาอย่างยาวนานอย่างภาคโกหรือว่าภาคโกโคโนโซนนะอันนี้ผมก็จะดูแค่3ตัวหลักก็พอนะมันก็มีให้ดูแค่นี้แหละมันก็จะเป็นเรื่องราวเนี่ยก็จะเริ่มจากตอนที่พวกเทนมะแล้วก็ทุกคนเนี่ยกลับมาสู่ปัจจุบันนะแล้วก็มีการพูดถึงฟุตบอล Frontier International แล้วนะก็คือมีคนมาพูดคุยกับเขาตั้งหลายคนมากเหมือนเปิดให้สามารถลงแข่งฟุตบอล Frontier International ได้ก็คล้ายๆกับภาคแรกนั่นแหละคล้ายๆกับภาค Origin เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบแปลกไปนิดนึงก็คือเหมือนแบบทุกคนเนี่ยเขาก็จะคัดตัวกันใช่ไหมแล้วคนที่ได้ไปต่อในทีมอินาซึมะเจแปนเนี่ยหรือว่าทีมชาติญี่ปุ่นนี่แหละก็จะมีแค่เทนมะซูรุงิมีชินโดมีแค่นี้เองมีแค่3คนนี่แหละ3ชาตินี่เนี่ยก็ต้องเล่นกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ไงเพราะว่าทุกคนที่อยู่ในเรมงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปต่อนะอย่างพวกไทโยหรือว่าพวกอย่างฮาคุริวแบบ พวกทีมโหดๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ไปต่อเลยก็มีแค่3ชาตินี้ที่ได้ไปต่อนะซึ่งแต่ละคนที่เข้ามาร่วมทีมใหม่เนี่ยก็บอกเลยว่ามีแต่มือสมัครเล่นทั้งนั้นเลยบางคนก็เป็นนักมวยบางคนก็เป็นนักบาสนักวิทยาศาสตร์บางคนก็เป็นจอรี่นักคณิตศาสตร์ด้วยยิมนาสติกบ้างหรือแม้แต่เป็นนักวิ่งกีฬาบ้างอะไรก็ว่าไปนะหลากหลายอาชีพเลย พวกเทมาที่เล่นเป็นกันแค่3คนเนี่ยก็ปวดหัวปวดกระบาลเลยแม่งพวกมึงเป็นมือสมัครเล่นแล้วกูจะนำทีมยังไงวะเนี่ยแต่ว่า ด้วยความเก่งความโหดอะไรของทั้ง3คนนี้เนี่ยเขาก็สามารถช่วยทำให้ทีม Inazuma Japan เนี่ยผ่านเข้าสู่ฟุตบอล Frontier ได้ทั้งหมดเลยก็คือชนะไม่หมดอ่ะคือแบบบางคนก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะแต่บางคนก็เหมือนตั้งใจจะเล่นนะเพราะเหมือน ตัวโค้ชของ ทีม Inazuma Japan อย่างคางายาม่าเนี่ยเขา ไปอัดฉีดอะไรมาสักอย่างก็แหละว่าถ้าพวกมึงเล่นอย่างนี้ได้พวกมึงจะได้ของนู่นนี่นั่นที่พวกมึงต้องการ เขาก็เลยล่าตัวพวกนี้เนี่ยมาเล่นด้วยกันซึ่งไออันนี้เนี่ยก็จะตัดไปเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ไทม์ไลน์อะไรเท่าไหร่เกี่ยวกับเทนมานะแต่ว่าก็มีส่วนสำคัญอยู่เหมือนกันแล้วทีนี้เนี่ยทีมอินาซึมะเจแปนก็จะแข่งบอลด้วยสภาพทีมที่แบบยังไม่เป็นงานอ่ะแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละบางคนก็ไม่ค่อยดีบางคนก็ตั้งใจบางคนก็ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่ว่าจนเข้าไปถึงรอบชิงนะโคตรโหดเลยขนาดบีกันแค่นี้ยังเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ยแล้วพวกเขาเนี่ยก็ไปได้ไปต่อด้วยนะคือรอบชิงก็คงกากสุดๆอ่ะ <laughs> เพราะว่าทีมที่มาชิงเนี่ยมันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่มีทีมไทยนะในเรื่องเนี้ยพอชิงตั๋วระดับโลกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องมันดันหักมุมว่ะมันพลิกล็อกไปเลยก็คือพวกอินาซึมะเจแปนเนี่ยจะได้ไปต่อในระดับจักรวาลเลยแล้วคือแบบฮะจู่ๆกูเล่นฟุตบอล Frontier อยู่ดีแล้วไปกูได้ไประดับจักรวาลเลยวะเฮียกูต้องไปต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวจริงๆเหรอเนี่ยแล้วเขาเนี่ยก็จะใช้ชื่อทีมใหม่ว่าเป็น Earth Eleven ก็คือแบบมาจากโลกอ่ะ ส่วนพวกทีมอื่นเนี่ยก็จะเป็นทีมของพวกเอเลี่ยนทั้งนั้นเลยพวกมนุษย์ต่างดาวทั้งนั้นเลย แล้วพวก Earth Eleven เนี่ยก็จะได้ไปต่อสู้กับพวกมนุษย์ต่างดาวแทนด้วยเพื่อปกป้องโลกเอาไว้แม่งยิ่งกว่าโรงเรียนเอเลียอีกนะโรงเรียนเอเลียเนี่ยจะเป็นแค่มนุษย์ที่ใช้หินเอเลียเพิ่มพลังให้กับตัวเองแต่นี่คือแม่งไปตีกับมนุษย์ต่างดาวเลยกูจะบ้าตายแล้ว Earth Eleven เนี่ยก็ค่อยๆปรับจูนทีละนิดทีละนิดนะแบบการแข่งกับมนุษย์ต่างดาวก็เนี่ยก็ทำให้เทนมาเนี่ยเกิดท่าไม้ตายใหม่มากมายนะซึ่งไอ เนื้อเรื่องภาค Go Galaxy เนี่ยมันจะไม่มีท่าไม้ตายอย่างร่างอวตารแล้วก็ภาคบิ๊กซีแม็กเนี่ยก็จะไม่มีใช้เหมือนกัน มันเอาร่างอวตารออกไปมันก็เลยแบบทำให้แบบมิติอื่นมันก็ต้องแบบแทรกเข้ามานะครับก็คือมี soul เพิ่มขึ้นมา ก็คือเวลาไปเล่นบอลอยู่เนี่ยก็สามารถแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตตัวโน้นตัวนี้นั่นได้ แล้วแต่ที่แต่ละคนมันเหมือนกันนะอย่างแบบชินโดก็จะเป็นนกยูงซูรุงิก็จะเป็นหมาป่าเดียวดายส่วนเทมะก็จะเป็นเหมือนม้านะครับซึ่งก็ยังไม่มีการอัปเกรดแต่อย่างใดเป็นม้าวิ่งเฉยๆสงสัยเสพมาเยอะ แล้วก็เล่นไปเล่นมานะครับก็เกิดท่าไม้ตายอย่างมากมายจริงๆท่าแซสแลชอะไรก็ว่าไปอันนี้นะครับก็ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เทมะเนี่ยต้องมาต่อสู้กับซูรุงิเนี่ยเพราะว่าเหมือนซูรุงิเนี่ยมันจะถูกจับตัวไปโดยพวกมนุษย์ต่างดาวอีกฝั่งหนึ่งนะก็พวกองค์หญิงพวกนั้นเนี่ยเขาก็แบบเขาต้องการคนช่วยเหลือเขาก็เลยจับตัวซูรุงิไปนี่มันดีตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มันดีตรงไหนเนี่ยมึงอยากได้คนช่วยเหลือแต่มึงมาจับมนุษย์โลกไปเนี่ยนะแล้วเขาเนี่ยก็ส่งซูรุงิตัวปลอมเนี่ยมาแฝงตัวอยู่ในพวกเอิร์ธอีเลเว่นอยู่ตั้งนานทำให้แบบเทนมะสุดท้ายก็บรรลุแล้วก็บอกว่าซูรุงินายตั้งใจแล้วสินะ ทีนี้เนี่ยซูรุงิก็บอกว่าใช่แล้วฉันตั้งใจที่จะต่อสู้กับพวกนี้แทนต่อสู้กับแทนพวกนี้ มาสู้กันเทมะแล้วทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ทำการต่อสู้กันเล่นฟุตบอลไปด้วยกันทั้งแบบเทมะก็ใช้ soul ที่ตัวเองมีส่วนซูรุงิเนี่ยก็ใช้ soul หมาป่าเดียวดายนะก็แปลงร่างทั้งตัวแล้วหัวใจเลยสัตว์ <laughs> แม่งอ้าว พอละขี้เกียจร้องสู้ไปสู้มาเนี่ยก็เหมือนว่าทีมของซูรุงิเนี่ยก็จะแพ้นะเพราะว่าตามบทของเทมะเนี่ยเทมะเป็นตัวเอกเนี่ยก็ต้องชนะอยู่แล้วแล้วทีนี้เนี่ยซูรุงิก็จะกลับทีมมาแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงท้ายแล้วแหละที่แบบข้ามอะไรหลายๆอย่างมาแล้วก็คือเกิดเรื่องฮาๆมากมายนะฮะแล้วพอมาถึงช่วงท้ายเนี่ยการแข่งขันกับทีมมนุษย์ต่างดาวและไอ้ทีมนี้ก็เป็นทีมที่โหดที่สุดในเรื่องนี้ด้วยทำให้เอิร์ธอีเลเว่นเนี่ยลำบากสุดๆนักกีฬาที่เคยพูดก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีนักกีฬาอยู่คนนึงเล่นไปเล่นมาเนี่ยเหมือนว่าเทนมะเนี่ยก็จะเล่นไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่เขาก็เลยไปด่าเทนมะแม่งเลยตะโกนด่าใส่นะมัตสึคาเซะเทนมะเลิกเล่นเป็นกัปตันได้แล้วฉันเบื่ออีแบบนี้มานานแล้ว นายจงเป็นตัวนายเองเถอะ แล้วก็บอกให้เทนมะเนี่ยโชว์การเล่นที่แท้จริงของนายออกมาซะอย่ามัวแต่กักเขาไว้เลยแล้วเทนมะเนี่ยก็เลยนึกออกถึงฟุตบอลของตัวเองฟุตบอลที่ฉันรักมาโดยตลอดก็คือเหมือนทีมตอนนั้นเนี่ยมันเจอวิกฤตอะไรมาอย่างมากมายนะทั้งแบบมีทีมต่างดาวที่มาช่วยพวกเอิร์ธอีเลเว่นเหมือนกันเอิร์ธอีเลเว่นเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ยังอยู่รอดนะเพราะว่ามนุษย์ต่างดาวตัวอื่นเนี่ยมันถูกหายถูกรีมูฟไปหมดแล้วกลับมาต่อที่อันนี้ก็คือเทนมะเนี่ยมาเป็นคนเปิดยืนอยู่ตรง center นะคือแบบมายืนอยู่ตรงแบบจุดเขี่ยบอลเลยเทนมะก็นั่งพรรณนาไปเลยนะแล้วก็บอกว่าฟุตบอลที่ฉันรักมาโดยตลอดเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนคู่แข่ง เป็นสมบัติของฉัน แล้วก็เป็นตัวฉันเองจะแสดงให้ดูฟุตบอลของฉันน่ะ ทีนี้เนี่ยเทมะก็เลยบอลชายเดี่ยวแม่งเลยนะหลังจากที่แบบเรียกโมเมนตัมอะไรที่มาทานากิเนี่ยสร้างให้นะเทมะก็เลยระเบิดแม่งเลยเล่นคนเดียวเลยสัตว์แม่งไม่สนลูกใครจนปลดปล่อย soul ที่เหนือกว่า soul ก่อนหน้านี้ออกมาแล้วก็ใส่ท่าอาราชิทัสมาคิฮอริเคนจนตีเสมอได้สำเร็จก็คือจังหวะนั้นเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้มันแบบมันตามหลังเยอะมากจนแบบตีเสมอได้ แล้วจังหวะต่อมาเนี่ยก็ไปเทนมะนะชินโดแล้วก็ซูรุงิเนี่ยยืนหันหลังให้กันว่ะแล้วเขาเนี่ยก็ทำการร่ายท่าไม้ตาย The Earth Infinity ยิงจนเป็นประตูชัยไปนะ แล้วก็สามารถ save the world เอาไว้ได้ <laughs> ไม่อยากบอกว่า save the world save the universe ดีกว่า <laughs> แม่ง จากนั้นเนี่ยเทมาแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะกลับมาเตะบอลที่โลกเหมือนเดิมนะ ก็เป็นอันจบบทบาทของตัวละครมัตสึคาเซเทนมะในซีรีส์นักเตะแข้งสายฟ้าแบบจริงๆจังๆสักที ก็ยาวนานมากนะสำหรับตัวละครเทนมานะบทบาทของเขาแม่งโคตรเยอะเลย เยอะเกิน เยอะเกินจริงนะฮะขนาดเอนโดยังไม่ขนาดนี้นะเอนโดในภาคโกเนี่ยยังบท drop เลยนะ คือแบบเทนมะมีบทถึง3ภาคด้วยกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูถึงท่าไม้ตายของตัวละครมัตสึคาเซเทนมะดีกว่านะครับ บอกเลยว่าเยอะโคตรๆรวมทุกภาคแล้วนะ โดยผมเนี่ยจะพูดสั้นๆก็แล้วกันไปแบบเร็วๆเลยเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะ เป็นตัวละครที่ทั้งท่ายากท่าเยอะที่สุดแล้วแหละในบรรดานักเตะแข้งสายฟ้าทั้งหมดนะฮะก็มีประมาณอยู่ 23 ท่าไม้ตายด้วยกันพ่อมึงทั้งที่ตัวละครตัวอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าไม้ตายเยอะด้วยซ้ำ <laughs> โอเคท่าไม้ตายได้นะก็คือสเต็ปลมโชยนะหรือภาษาอังกฤษก็คือโซโยคาเซสเต็ปนะก็จะเป็นท่าไม้ตายที่ตัวเทนมะเนี่ยเลี้ยงบอลมาด้วยความเร็วสูงสุดเลยนะแล้วก็หมุนใส่ตัวประกบเข้ามาแย่งบอลนะแล้วก็ไปเนี่ยพร้อมกับมีสายลมพัดผ่านให้ตัวประกบเนี่ยปลิวลอยหายไปเลย ก็เป็นท่าไม้ตายที่เทนมะเนี่ยใช้โคตรบ่อยนะครับสำหรับท่าไม้ตายสเต็ปลมโชยท่าไม้ตายต่อไปนะก็คงจะเป็นท่าไม้ตายอย่าง March Wind นะหรือว่าความเร็วลมมาร์กนะท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็เป็นท่าที่เทนมะเนี่ยยิงในตอนที่เจอกับ ทีมเทโคโค่เป็นครั้งแรกนะก็เป็นเทนมะเนี่ยที่วิ่งมานารูโตะ run มาตะไกลนะแล้วก็เลี้ยงบอลมาด้วยความเร็วสูงมาก แล้วตัวเทนมะเนี่ยก็จะพุ่งตัวออกไปด้านหน้านะพร้อมกับ เตะบอลออกไปนะเกิดเป็นสายลมพัดผ่านทำให้บอลเนี่ยยิงเข้าประตูไปอย่างง่ายดายท่าไม้ตายต่อไปนะก็คงจะเป็นท่าไม้ตาย อะไรนะเกียวลมโฉบนะโดยจะเป็นท่าไม้ตายแย่งบอลของตัวเทนมะนะโดยเป็นเทนมะเนี่ยก็จะวิ่งมาตามหลังตัวประกบมานะแล้วก็เทนมะเนี่ยก็จะกระโดดไปข้างหน้าแป๊บหนึ่งพร้อมกับอีสายลมเนี่ยล้อมรอบตัวเทนมะเอาไว้แล้วก็พุ่งใส่ตัวประกบสามารถแย่งบอลมาได้ แล้วตัวประกบเนี่ยก็จะลอยปลิวหายไปไกลเลยแหละท่าไม้ตายต่อไปก็เป็นร่างอวตารของตัวเทนมะและเทพมารเปกษัตริย์นะเป็นร่างอวตารประจำตัวของเทนมะเป็นร่างแรกเลยท่าไม้ตายนี้ โดยท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็จะเป็นร่างอวตารที่เทนมะเนี่ยสามารถสร้างออกมาได้ตอนที่เจอกับทีมไคโอเป็นครั้งแรกนะครับร่างอวตารเทนมะอันนี้เนี่ยก็จะทรงพลังอยู่นะร่างอวตารที่ทรงพลังมากสุดๆท่าหนึ่งสามารถคว่ำตัว ร่างอวตารตัวอื่นๆเนี่ยได้เยอะมากๆเหมือนกันนะสำหรับร่างอวตารมาจินเปกาซัสนะฮะร่างต่อไปของมันเลยก็แล้วกันสำหรับเทพมารเปกาซัสอาร์นะเป็นร่างอวตารที่เทนมะเนี่ยวิวัฒนาการมาจากเทพมารเปกาซัสนั่นแหละในตอนแรกนะฮะก็จะเป็นช่วงที่เทนมะเจอกับทีมอารากุโมะนะของไทโยก็จะเป็นเทนมะเนี่ยที่กระโดดข้ามตัวเทพสุริยาพอลโลไปอย่างง่ายดายเลย ก็บ่นบ่นแป๊บหนึ่งอะแล้วก็กระโดดข้ามไปเฉยเลย แล้วก็จะมีอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่เจอกับทีมซีโร่นะครับก็เป็นเทนมะเนี่ยสามารถคว่ำตัวของ Shining Dragon ได้เป็นครั้งแรกด้วยท่าไม้ตายต่อไปก็จะเป็นท่าไม้ตายที่เป็นอัคคีสลาตันดับเบิลไดนะฮะก็เป็นท่าไม้ตายประสานกับตัวของซูรุงิเคียวสุเกะแล้วก็เทนมะเข้าด้วยกันเราจะเป็นทั้งสองคนเนี่ยก็จะมายืนอยู่คู่กันนะแล้วก็จะหมุนตัวขึ้นไปบนฟ้านะกระโดดลอยขึ้นไป แล้วทีนี้เนี่ยตัวของเทนมะกับซูรุงิเนี่ยใช้เท้าไฟนี่แหละเตะบอลคู่กันยิงใส่ผู้รักษาประตูไปแล้วก็จะไอ พ่อมันไอนั่นนะ <laughs> ไอตัวละครตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้สักทีขี้เกียจไปหาชื่อแม่งอะจะได้จำได้แต่ชื่อพ่อมันอะ <laughs> ตัวลูกไม่จำชื่อพ่อแม่งอะไรก็ไม่รู้ สำหรับท่าไม้ตายอาคีซาตาน Double Drive เนี่ยก็ใช้ได้ดีมากเลยนะเป็นท่าไม้ตายที่ยังยิงเข้าประตูอยู่ทุกลูกที่ใช้เลยนะสำหรับท่าไม้ตายนี้ ท่าไม้ตายต่อไปนะก็จะคงจะเป็นท่าไม้ตายอย่าง Justice Wing นะครับหรือว่าปีกพิพากษานะครับโดยเป็นท่าไม้ตายที่เทมะเนี่ยกำเนิดขึ้นมาได้ด้วยการใช้ร่างอวตารเทพมารเปกาซัสอาร์คนะก็ ท่าไม้ตายนี้เนี่ยกำเนิดขึ้นครั้งแรกตอนที่เจอกับทีมซีโร่นั่นแหละใช้ในภาคอื่นเนี่ยก็คงใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะเพราะว่าภาคโกโคโนสโตนเนี่ยมันโหดเกินไปมันต้องติดอาวุธนะฮะสำหรับท่าไม้ตาย Justice Wing ในร่างอวตารเทพมารเปกาซัสอาร์คก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่แล้วสำหรับภาคอื่นๆอันนี้ดีกว่านี่ร่างอวตารประสานทั้ง3คนนะครับระหว่าง ชินโดซูรุงิแล้วก็เทนมะเกิดเป็นมาเทกิฟฟอนนะครับหรือว่าจอมากิฟฟอนนั่นเองนะก็จะเป็นตัวของเทนมะซูรุงิแล้วก็ชินโดเนี่ยใช้ร่างอวตารทั้ง3เนี่ยมาฟิวชั่นกันเกิดเป็นร่างอวตารใหม่ขึ้นมา ก็กำเนิดขึ้นครั้งแรกตอนที่เจอกับทีมอารากุโมะเลยนะก็แบบช่วงที่ไทโยเนี่ยเขาใช้ร่างอวตารดออิงเนี่ยที่ดูดพลังร่างอวตารตัวอื่นๆมาใช้ของตัวเองเนี่ย เทนมะก็เลยไปเสนอกับซูรุงิแล้วก็ชินโดนะว่าพวกเราเนี่ยมาฟิวชั่นกันเถอะ แล้วตัวทั้ง3คนนี้เนี่ยก็ใช้ร่างอวตารเนี่ยฟิวชั่นเกิดเป็นมาเทกิฟฟอนขึ้นมาก็ในตอนนั้นเนี่ยก็จะยิงประตูโดยที่ไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายนะก็สามารถทะลวงประตูได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ใน The Movie เนี่ยนี่ก็ใช้เหมือนกันในตอนที่เจอกับทีมซีโร่มีท่าไม้ตายด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยพูดถึงก็แล้วกันก็เป็นท่าไม้ตายต่อไปนี่แหละก็จะเป็นท่าไม้ตายอย่าง Sword of Fire นะครับก็เป็นท่าไม้ตายประจำตัวของมาเทกิฟฟอนนะครับสำหรับท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งตัวเทมะตัวชิโดแล้วก็ตัวซูรุงิเนี่ยก็จะเตะประสานกันไม่อยากบรรยายแล้วกันก็ให้ภาพมันบรรยายให้เอาเอง <laughs> ขี้เกียจพูดอ่ะเนี่ยก็ง่ายๆก็คือใช้ดาบไฟร่างอวตารมาเทกิฟฟอนเนี่ยฟาดเข้าไปนั่นแหละทำให้ ยิงประตูของซีโร่แล้วก็สามารถตีเสมอไปได้ท่าไม้ตายต่อไปนะก็คงจะเป็นท่าไม้ตาย Evolution ก็เป็นท่าไม้ตายที่ทั้งตัวเทมะตัวชินโดตัวซูรุงิเนี่ยใช้ประสานกันทั้ง3คนในตอนที่เจอกับทีมซีโร่นั่นแหละก็เป็นลูกที่ยิงใส่ผู้รักษาประตูของซีโร่นะแต่ว่ามันก็ยิงไม่เข้าเพราะว่ามีทั้งคาคุริวแล้วก็ชูเนี่ยมาบล็อกเอาไว้นะก็เลยทำให้ยิงไม่เข้าเลยนะสำหรับท่าไม้ตาย Evolution ถ้าเป็นติดอาวุธในเกมเนี่ยไม่โคตรโหดนะสำหรับท่าไม้ตายนี้แม่งติดอาวุธ3คนแล้วก็แบบมาใช้ท่าไม้ตายประสานเนี่ยเหี้ยโหดชิบหายเลยสำหรับ Evolution นะฮะท่าไม้ตายต่อไปเดี๋ยวเราเข้าสู่ภาคโกโคโนโซนกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับท่าไม้ตายแรกที่กำเนิดขึ้นมาเลยก็คือ Wonder Trap ก็จะเป็นท่าไม้ตายที่เทนมะเนี่ยกำเนิดขึ้นมาได้ในตอนแรกๆที่เจอกับทีมโปรโตคอลโอเมก้าเลยนะก็จะเป็นเทนมะเนี่ยที่วิ่งแยกเงาพันลากออกมานะครับแยกไปทีละจุดทีละจุดแล้วก็สไลด์แยกบอลจากคู่แข่งไปได้ ท่าไม้ตายต่อไปที่ตามมาติดๆแล้วก็คือจังหวะลุกลานนะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายที่เทนมะเนี่ยใช้เลี้ยงผ่านตัวประกบทั้งสองคนนะในตอนแรกแม่งมาประกบ2คนนะเทนมะแม่งใช้จังหวะลุกลานนี่แหละเกิดเป็นเส้นชีพจรขึ้นมา <laughs> แล้วก็เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้ทั้งสองคนเลยสามารถพุ่ง แบบเร็วมากทำให้ตัวประกบเนี่ยจับไม่ได้จับไม่ทัน Extreme Rabbit นะฮะซึ่งก็เป็นท่าไม้ตายที่ใช้ประสานกับเฟรูนนะฮะสำหรับท่าไม้ตาย Extreme Rabbit ก็จะเป็นเทนมะแล้วก็เฟเนี่ยกระโดดไขว้กันนะปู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  <laughs> แล้วก็จะเทนมะเนี่ยก็จะจับเฟนะปตีลูกบอลนะใช้เฟเนี่ยฟาดไปที่บอลนะปากแล้วก็สามารถยิงประตูของทีมมันชื่ออะไรนะ ไอ้ Perfect Cut Case สามารถยิงประตูของทีมนี้ไปได้ ท่าไม้ตายโอโนซูรุกินะครับหรือว่าดาบแห่งราชันนะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายที่เทนมะเนี่ยใช้ในร่างมิสแม็กของกษัตริย์อาเธอร์เทนมะเนี่ยเสกดาบขึ้นมานะแล้วก็ฟันตัวประกบเนี่ยจนท้องเลยว่ะ <laughs> หายไปเลยแล้วก็สามารถเลี้ยงบอลผ่านตัวประกบไปได้ท่าไม้ตายต่อไปนะก็คงจะเป็นท่าไม้ตายที่เป็นท่าเดิมนะแต่ว่าเติม S ให้มันหน่อยก็คือท่าไม้ตายโซโยคาเซสเต็ปนะแล้วก็เติม S ให้มัน <laughs> เหี้ยอะไรก็ไม่รู้มันใช้ในตอนที่เจอกับซารุนะก็จะเป็นท่าไม้ตายที่เทนมะเนี่ยใช้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยก็แค่เติม S ให้มันเฉยๆเท่านั้นเองนะสำหรับสเต็ปลมโชย S <laughs> เหี้ยโคตรโคตรงงเหมือนเอามาย้อมแมว ท่าไม้ตายต่อไปคอตวินท่าไม้ตายนี้วายุเทวานะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายที่เทนมะเนี่ยใช้ในตอนที่เจอกับทีมเดอะรากูนเหมือนกันเจอกับซารุนั่นแหละก็เป็นเทนมะเนี่ยที่มาบิดไปข้างหน้าแป๊บนึงนะแล้วลูกบอลเนี่ยก็จะเกิดสายฟ้ามหากาฬออกมาแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับสำหรับเทนมะแล้วเทนมะเนี่ยก็จะง้างเท้ามาแต่ไกลนะง้างมาตั้งแต่ยุโรปแล้วก็ฟาดเตะเข้าไปที่บอลนะครับเกิดเป็นสายฟ้าที่รุนแรงสุดๆสายลมที่โคตรจะรุนแรงมากๆสำหรับก็อดวินท่าไม้ตายต่อไปนะก็คงจะเป็นท่าไม้ตายในร่าง Mix Max อีกเหมือนเคยนะก็จะเป็น Psycho Eleven Hardo นะครับหรือว่ารวมผู้เล่นสุดเก่งนะฮะที่เขาไปไทยออกมาก็จะเป็นทั้งตัวเทนมะตัว ซูรุงิแล้วก็ตัวเฟเนี่ยที่วิ่งคู่มาวิ่งมา3คนนะครับแล้วก็จะกระโดดเข้าไปในมิติเงานะแล้วก็มีสายรุ้งเนี่ยเกิดขึ้นมาฟิวฟิวฟิวแล้วทั้งเฟทั้งซูรุงิเนี่ยก็จะพุ่งมาคู่กับเทนมะแล้วก็จะประสานพลังเข้าไปแล้วเทนมะเนี่ยก็จะเตะบอลออกไปใส่ผู้รักษาประตูนะฮะก็เป็นท่าไม้ตายที่โคตรจะรุนแรงมากๆสำหรับท่าไม้ตายรวมผู้เล่นสุดเก่งนะครับก็ไม่มีใครหยุดได้หรอกสำหรับท่าไม้ตายนี้นะฮะ คาซาน่าไดฟ์นะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายที่ทั้งตัวเทนมะก็จะ ใช้เลี้ยงผ่านตัวประกบไปนะครับก็จะเป็นตัวเทนมะเนี่ยตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเกลียวลมเลยแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีสายลมสีเขียวเนี่ยพุ่งขึ้นมาเยอะโคตรใหญ่แล้วก็จะพุ่งใส่ตัวประกบไปนะครับเลี้ยงบอลผ่านตัวประกบไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายมากๆสำหรับท่าไม้ตายคาซาน่าไดฟ์ท่าไม้ตายต่อไปก็กำเนิดขึ้นมาในภาค The Movie เดบอสกินะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายอย่างอาคีสลาตัน Triple Crusher นะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายที่ไม่ต่างกันจากเดิมมากสำหรับท่าไม้ตายอาคีสลาตัน Double Dive ก็จะใช้3คนโดยที่มีคินาโกะมาแจมด้วยเฉยๆสำหรับท่าไม้ตายนี้ท่าไม้ตายต่อไป God Hand Double นะก็เป็นท่าไม้ตายที่เทนมะเนี่ยใช้หยุดพลังของฟานนะหยุดลูกเตะฟานให้เตะใส่พวกทุกคนเลยแม่งเตะมาทีนี่กูนึกว่าจะทำลายทุกอย่างแล้วแล้วเทนมะเนี่ยก็ใช้ God Hand Double นะยื่นมือออกมาทีละข้างทีละข้างแล้วก็มีหัตถ์เทวะคู่เกิดขึ้นมาแล้วก็จะหยุดลูกบอลเอาไว้ซึ่งก็ต้องใช้คนทุกคนเลยนะถึงจะหยุดท่าไม้ตายของฟานได้เงี้ยโหใช่ไหม ท่าไม้ตายต่อไป Z Slash นะครับท่าไม้ตายนี้ก็กำเนิดขึ้นมาในภาค Go Galaxy นะก็จะเป็นท่าที่เทนมะเนี่ยใช้เลี้ยงผ่านตัวประกบไปนะครับก็จะเป็นเทนมะที่วิ่งมานะแล้วก็เลี้ยงบอลเป็นรูปตัว Z เลยเลี้ยงไปลากบอลมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าก็จะเป็น ลากเป็นตัว Z เลยนะครับสำหรับท่าไม้ตาย Z Slash อาราชิทัสมากิเฮอริเคนนะครับก็จะเป็นพายุใหม่ขึ้นมาที่เทนมะเนี่ยใช้เสกขึ้นมาในตอนที่เจอกับทีม อะไรนะ มันชื่ออะไรอ่ะไอตัวโกที่มันเป็นชื่อออสล็อกอ่ะที่มันก็จะเป็นเทนมะเนี่ยที่หมุนตัวมาโอ้โห360องศานะแล้วก็จะเสกพายุมหึมาออกมานะครับแล้วตัวเทนมะเนี่ยก็จะเตะบอลออกไปข้างหน้านะแล้วก็จะมีพายุมีเฮอริเคนเนี่ยโคตรยิ่งใหญ่เลยหมุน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 ใส่ผู้รักษาประตูไปก็ หยุดได้ไหมเหรอท่าไม้ตายนี้ไม่มีใครหยุดได้นะครับ unstoppable ไม่สามารถหยุดได้ท่าไม้ตายสุดท้ายของตัวเทนมะแล้วนะโอ้โหเยอะโคตรเยอะเลยสัตว์ <laughs> สำหรับท่าไม้ตาย The Earth Infinity เนี่ยก็จะเป็นท่าไม้ตายที่เทนมะซุรุงิแล้วก็ชินโดเนี่ยใช้ประสานร่วมกัน3คนนะ คล้ายๆกับ The Earth ของเอนโดโกเอจิแล้วก็ฟุบุคิเลยนะก็จะคล้ายๆกันแต่แค่อันนี้เนี่ยมันมาใช้ในจักรวาลใหม่เท่านั้นเองนะครับสำหรับ The Earth Infinity เทมะซุรุงิแล้วก็ชินโดนะครับ3คนใช้ประสานเป็น The Earth Infinity ขึ้นมาหมดแล้วโอเคอีกอันหนึ่งก็ขอพูดหน่อยก็แล้วกันก็เป็นร่างแปลงของเทมะทั้งหมดเลยนะแบบเทมะเนี่ยแปลงร่างได้กี่ร่างนะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเทมะที่แปลงร่างได้เนี่ยก็จะมีติดอาวุธร่างอวตารนะครับสำหรับเทมาเป็นกษัตริย์อาร์ติดอาวุธนะก็จะเป็นเอาร่างอวตารมาสวมเกราะให้กับตัวเองนะครับเป็นลูกเล่นใหม่นะที่บอกเลยว่าโคตรสนุกสำหรับในภาคโกโคโนโซนผมอินกับภาคนี้สุดละซึ่งพลังที่แบบใช้เตะกับลูกเตะธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ถือว่ารุนแรงมากๆเลยนะสำหรับ ติดอาวุธร่างอวตารฟอร์มต่อไปของเทนมะก็จะเป็นมิกซ์แม็กของชูนะครับก็จะเป็นตัวของชูเนี่ยที่เรียกให้เทนมะเนี่ยมามิกซ์แม็กกับตัวเองนะก็เพื่อทำให้เทนมะเนี่ยสามารถติดอาวุธร่างอวตารได้นะครับสำหรับมิกซ์แม็กของชูซึ่งใช้แค่ครั้งเดียวแหละมันก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วแล้วก็อีกร่างหนึ่งก็คือกษัตริย์อาเธอร์นะครับมิกซ์ทรานอาเธอร์นะครับสำหรับเทนมะที่ใช้ในภาคโกโคโนสโตนนะก็เป็นอะไรที่โหดมากๆเหมือนกันมีท่าเดียวนะที่ใช้เป็นท่าเดี่ยวของเขาแล้วก็มีท่าไม้ตายประสานของเขาที่เป็นลมผู้เล่นสุดเก่งแล้วก็ดาบใหญ่ <laughs> ดาบแห่งราชาแล้วก็ฟาดจนตัวประกบแต่ท้องเลยว่ะ <laughs> โอเคสุดท้ายแล้วมาก็จะเป็นโซของเทนมานะก็คือร่างแรกเนี่ยก็จะเป็นม้าธรรมดาธรรมดานะเพราะว่าเทนมาเนี่ยก็เติมไปเยอะเหมือนกันสำหรับโซร่างม้านะร่างแรกของมันแล้วก็เป็นท่าไม้ตายที่ไม่ได้ใช้ยิงประตูนะเอาไว้เลี้ยงส่วนใหญ่นะครับสำหรับม้าร่างนี้ก็จะเป็นเทนมาที่เลี้ยงมาพร้อมกับมาทาทากินะที่เลี้ยงบอลมาคู่กันแล้วตัวเทนมะเนี่ยก็จะแปลร่างให้มาทาทากิเนี่ยขี่เทนมะไปวะแล้วก็เลี้ยงบอลผ่านตัวประกบไปได้ทั้งคู่เลยแล้วก็อีกร่างหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาได้ก็จะเป็นเปกาซัสโซนะครับก็จะเป็นตัวของเทนมะเนี่ยที่พัฒนาโซของตัวเองเนี่ยในตอนสุดท้ายของตอนที่เจอกับทีมของออสล็อกนะเป็นเทนมะที่พัฒนาร่างขึ้นมาแล้วเป็นม้าติดปีกขึ้นมาแล้วตัวเทนมะเนี่ยก็จะเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้นะครับกระโดดข้ามไปเลยแม่งสูงใช่ไหมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับร่างแปลงทั้งหมดของมัตสึคาเซะเทนมะนะครับก็ 4-5 ร่างด้วยกันนะฮะส่วนท่าไม้ตายของมันเนี่ยก็บอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับกูพอแล้วกูเกลียดพูด <laughs> เยอะชิบหาย แล้วสุดท้ายแล้วมาสุดท้ายหรือเปล่าวะยังไม่สุดท้ายยังมีอีกอันนึงแต่ว่าขอพูดนี้ก่อนแล้วกันก็คือเรื่องที่น่าสนใจในตัวละครของมัตสึคาเซเทนมะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับ trivia ของตัวเทนมะนะครับดูชื่อของเขาก่อนเลยสำหรับเทนมะนะมีความหมายว่านะเปกาซัสนะซึ่งก็เป็นอ้างอิงถึงร่างอวตารของเขาทั้งหมดเลยแล้วก็ soul ของเขาด้วยนะครับสำหรับตัวของเทนมะนะก็จะมีอย่างเทพมารเปกาซัสแล้วก็เทพมารเปกาซัสอาร์ค <laughs> แล้วก็เทพมารเปกาซัสอาร์คเวอร์ชัน R นะครับไอเวอร์ชัน R ก็เป็นร่างสีแดงที่เอามาย้อมแมวใหม่นั่นแหละแล้วก็เป็น soul เปกาซัสนะครับส่วนนามสกุลของตัวเทนมะเนี่ยมัตสึคาเซนะก็หมายถึงสายลมที่พัดผ่านมานะก็ไม่มีอะไรมากเลยเป็นการสะท้อนถึงตัวท่าไม้ตายของตัวเทนมะทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงโปรไฟล์ของเขาด้วยแล้วก็ท่าไม้ตายของเขาต่างนานาเพื่อนร่วมห้องของเทนมะเนี่ยก็จะมีอย่างตัวของอาโออิแล้วก็ชิซุเกะนะครับรวมถึงตัวคาริยะเองด้วยนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเพื่อนร่วมห้องของตัวเทนมะนะฮะแล้วก็ใน The Movie เนี่ยในภาค The Ultimate Boss เนี่ยกิฟฟอนเนี่ยมีการใบ้มาด้วยนะครับว่ามีความเป็นไปได้นะว่าเทนมะเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งใน Second Stage Children เหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะสิ่งนี้เนี่ยก็ไม่เคยได้รับการยืนยันสักทีนะเพราะว่าไม่เคยแสดงถึงพลังของ Second Stage Children ออกมาเลยนะสำหรับตัวละครเทนมะมีแค่การบ่งบอกว่าอาจเป็นได้นะนายก็เป็นได้นะว่าเทนมะเนี่ยก็อาจจะเป็น Second Stage Children เหมือนกันเพราะว่าอาจจะมียีนของตัว Second Stage Children อยู่ในตัวโกจิเคยพูดไว้เหมือนกันแล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือเทนมะเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ <laughs> รุ่นพ่อรุ่นแม่ของซารุเลยก็ว่าได้นะเป็นบรรพบุรุษของซารุเลยซึ่งก็มีรูปร่างรูปลักษณ์อะไรหน้าตาที่คล้ายกับตัวซารุมากจะบอกว่าซารุเนี่ยคล้ายเทนมะมากกว่านะแต่เทนมะเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นแฟนตัวยงของทีมอินาซึมะเจแปนด้วยนะแล้วก็สมาชิกในมงจากซีรีส์เดิมทั้งหมดเลยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งด้วยนะก็คือเทนมะเนี่ยยังสื่อถึงการเล่นฟุตบอลของเขาในลักษณะที่เหมือนพูดถึงเพื่อนด้วยนะว่าแบบฟุตบอลเนี่ยมันก็จะสามารถมีความสุขได้หรือว่าร้องไห้ได้ด้วย <laughs> มาแล้วมันมาอีกแล้วมันมีคนพูดถึงนี้ด้วยเหรอ แม่งเอ้ยแต่ว่าแต่ละคนเขาก็พูดถึงกันนะเทนมะที่เป็นแบบฟุตบอลร้องไห้ <laughs> โอเคน่าจะหมดแล้วแหละอันนี้พูดไปยังวะตัวละครเทนมะเนี่ยก็จะเป็นตัวละครจากภาคโกเพียงคนเดียวนะที่มีร่างอวตารถึง3แบบด้วยกันก็จะมีทั้งเทพมารเปกษัตริย์อาร์ค <laughs> เทพมารเปกษัตริย์แล้วก็มาเทกิฟฟอนนะร่างอวตารเยอะชิบหายเลยเทนมะเนี่ยแค่คนเดียวก็มีร่างอวตารถึง3ร่างด้วยกันแล้วนะแถมจะเป็นสมาชิกคนแรกนะที่สามารถติดอาวุธได้ ก็สามารถใช้ร่างอวตารติดอาวุธได้เป็นคนแรกด้วยนะเพราะว่า แม่งก็มีแค่คนเดียวที่มันยังไม่เล่นฟุตบอลนะในตอนแรกๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูถึงคุณสมบัติของตัวเทมะบ้างดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะคุณสมบัติที่ดีที่สุดของตัวเขาเนี่ยก็คือเทมะเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆนะแล้วก็ยืนหยัดในสิ่งที่เขาเชื่อด้วยนะก็คือจะเชื่อในสิ่งที่เชื่อก็พอแล้วนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ยังเป็นบิดด้วย <laughs> ไม่ใช่บิดธรรมดา <laughs> มิจฉาชีพ <laughs> ทุยไม่ใช่ เป็นคนที่ใจดีเคารพผู้อื่นกระตือรือร้นมากๆนะแล้วก็ไม่เคยสงสัยใครเลยแบบไม่ว่าใครจะมาแบบมาดีมาร้ายอ่ะกูก็ไม่ได้สงสัยอ่ะมึงมาเป็นเพื่อนกูว่าเป็นเพื่อนกับมึงอ่ะแค่นั้นแหละและอีกอย่างนะก็ยังมีคุณสมบัติในการที่แบบเยียวยาจิตใจผู้อื่นด้วยนะก็คือแบบไม่ว่าจะใครที่แบบเจอเรื่องแย่ๆมานะเทมะเนี่ยก็จะเป็นคนที่เยียวยาจิตใจได้ค่อนข้างแบบดีมากๆเลยนะคล้ายๆกับเอนโดเลย และเขาเนี่ยก็ยังเป็นคนที่หลงใหลในฟุตบอลมากๆอีกด้วยนะแบบค่อนข้างที่จะเหมือนเอนโดมากๆนะสำหรับตัวละครเทนมะในด้านนี้นะจุดอ่อนของเทนมะเนี่ยบางทีก็มีเยอะเหมือนกันนะ จุดอ่อนของเขานะก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่หักโหมในการซ้อมมากเกินไปอ่ะจนบาดเจ็บนะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเลยหากแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันสามารถช่วยทีมได้นะและเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยทีมทุกอย่างแต่บางทีเนี่ยมันก็มีนิสัยบางทีที่บางทีก็ดูน่ารำคาญนะแบบ คือชอบช่วยเหลือคนอื่นจนบางครั้งเนี่ยก็ทำให้แบบดื้อรั้นแล้วก็แบบโอ้โหคือ ไม่ใช่เรื่องของตัวเองจะมายุ่งทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแบบหลายๆคนบางทีเขาก็รำคาญเหมือนกันนะสำหรับตัวละครอื่นๆที่แบบไปมาเข้าไปจุนจ้านกับเขามากเกินไปเนี่ยจะทำให้เพื่อนร่วมทีมบางคนเนี่ยก็รู้สึกรำคาญในตัวของเขามากๆนะในช่วงแรกๆก็ จบสักทีเหี้ยพูดอย่างนานเลย22นาทีสัตว์พูดอย่างนานผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยด้วยนะ เย้ จบสักทีสำหรับตัวละครมัตสึคาเซะ เทนมะนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในทั้งบทบาททั้งที่เขาโผล่มาในแต่ละภาคนู้นภาคนี้ภาคนั้นภาคโน้นภาคไหนก็แล้วแต่นะครับทั้งเดโชจิเจนดีแมชอันนี้ผมก็ไม่ได้เอามานะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะมันก็แค่เป็นแบบเอาตัวละครในแบบตัวหลักๆนะมาจอยกันเฉยๆเท่านั้นเองก็ไม่ได้เอามานะครับสำหรับไอ้ภาคนั้นเรื่องของท่าไม้ตายเทนมะนี่ก็พูดไปแล้วนะครับทั้งในเรื่องที่น่าสนใจของตัวเทนมะก็พูดไปแล้วก็ทั้งข้อดีข้อด้อยของตัวเทนมะนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับมัตสึคาเซะ เทนมะของเรานะก็ฟุตบอลร้องไห้นะวลีในตำนานของเขา <laughs> เดี๋ยวตัวละครตัวอื่นอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยรอติดตามกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเปิดโพลไว้ให้อีกก็ได้นะก็เคยเปิดโพลมาหลายรอบแล้วนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำสักทีนะก็ดองเอาไว้นั่นแหละแม่ง <coughs> บางทีมันก็แบบไอ้นี่เนาะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะสำหรับตัวละครตัวอื่นๆนะก็เดี๋ยวขอความเห็นจากคนดูก็แล้วกันว่าอยากให้ทำตัวละครตัวไหนก็เม้นต์มาก็แล้วกันนะพอละคลิปนี้พอละสำหรับมัตสึคาเซะ เทนมะนะครับก็ขอให้สนุกกันแล้วกันไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีทุกคนเจอกันจุ๊บ